โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับถ้าขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะแนวทางการแก้ทางมาจ้ากันนะครับว่าตัวมันเนี่ยแก้ทางยังไงนะซึ่งมาจ้าในปัจจุบันเนี่ยดอยมองว่าเป็นตัว meta นะที่เก่งมากๆเลยเล่นได้หลายที่นะป่าก็ได้นะครับ offlane ก็ได้ mid lane ก็ยังเล่นได้เลยนะครับเก่งมากครับไปได้หลายที่มากๆดีไม่ดีเล่น carry ยังได้เลยนะก็คือตัวมันอเนกประสงค์สุดๆนะครับมาดูดีกว่าว่าวิธีการแก้ทางมาจ้าเนี่ยมันแก้ยังไงนะครับมารับชมกันเลยดีกว่านะฮะก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะรู้ว่าเราจะแก้ทางมันยังไงเนี่ยดอยจะแนะนำจุดแข็งหลักๆของมันให้ฟังก่อนว่ามันมีจุดแข็งอะไรมีจุดอ่อนอะไรนะครับที่ชัดเจนมากๆนะสำหรับมาจ้านะครับก็มาเริ่มกันที่จุดแข็งอันแรกนะครับที่มันเก่งที่สุดเลยของมาจ้านะครับก็คือ skill สองของมันนั่นเองนะ skill สองของมาจ้าเนี่ยความพิเศษของมันคือมันจะดูดพลังแล้วก็ stat ของอีกฝั่งนะครับมาให้เรา ซึ่งในการดูดอันเนี้ยตัวของมาจ้าเนี่ยมันตีแรงขึ้นตามพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพนะเพราะงั้นการที่มันดูดมามันมันตีธรรมดาแรงขึ้นมากนะครับสมมติดูดเต็มกับดูดไม่เต็มเนี่ย damage ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยตัวของมาจ้าเนี่ยทั้งจะฟาร์มไว invade ไวตีคนก็แรงตี creep ก็แรงนะครับบวกกับ passive ของมาจ้าเนี่ยมันจะช่วยในการรีเลือดด้วยเพราะงั้นมาจ้าเนี่ยก็จะยืนเลนแข็งเสียเลือดก็เติมเลือดแป๊บเดียวก็เต็มนะครับอันนี้คือจุดแข็งแรกเพราะงั้นถ้าเกิดเราเจอมาจ้านะครับแล้วไม่โดนเชื่อมแต่เขามี stack ท่าสองเต็มไม่ว่าเขาจะเชื่อม creep มาหรืออะไรมาให้คิดไว้เสมอว่าเขาตีแรงมากนะครับแรงมากแรงนี่เหมือนแบบนึกภาพเหมือนเอลสุตีธรรมดาได้เลยแต่ตีรัวได้ไงมันก็เลยจะค่อนข้างแรงแต่ถ้าเกิดเป็น worst case กว่านั้นคือเขาเชื่อมโดนเราไม่ว่าจะเป็นตัวที่เก่งมาจากไหนก็ตามถ้าเกิดคุณเจอมาจ้าหนึ่งหนึ่งแล้วคุณโดนเขาเชื่อมท่าสองเชื่อมเนี่ยถ้าเกิดโดนเชื่อมแล้วคุณไม่สามารถฆ่าเขาภายในหนึ่งวิหรือสองวิได้ยอมแพ้ได้เลยวิ่งหนีดีกว่าการหนีเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะเวลาเจอมาจ้าเชื่อมนะครับเพราะงั้นไม่แนะนำนะใครเจอมาจ้าแล้วโดนเชื่อมปุ๊บอ่ายืนสู้กับมันต่อเตรียมตัวตายได้เลยนะครับมันเป็นท่าที่แบบหลอกคนมาเยอะแล้วนะครับเพราะงั้นเวลาเจอท่าสองเชื่อมเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวมี mobility นะแนะนำให้กระโดดออกก่อนนะครับถ้าจะฆ่ามาจ้านะแล้วถ้าไม่อยากโดนมาจ้าฆ่าเนี่ยอย่าไปวิ่งไล่มันตอนโดนเชื่อมนะอันนี้เตือนก่อนแล้วนะครับตัวมันโกงมากๆนะสำหรับ skill สองไม่ว่าจะไงก็ตามถ้าเขามีพลังเวทจากการเชื่อมอยู่ก็อันตรายแต่เขาเชื่อมเราเนี่ยเขาโกงเราเลยเพราะงั้นไม่ควรจะสู้นะทุกกรณียกเว้นว่ามาลุมหรือว่าสามารถกระโดดออกจากการโดนเชื่อมได้ดอยจะมองว่าสามารถสู้กับมาจ้าต่อได้แม้ว่าจะโดนเชื่อมไปแล้วถ้าโดดออกได้โซ่เขาหายไวเขาไม่ค่อยมีพลังเวทอย่างเงี้ยเล่นได้เพราะจริงๆกับมาจ้าเนี่ยถ้าสมมติไม่นับท่าสองเลยนะตัวมัน skill เบามากนะครับเบามากๆเลยตีทีละสองร้อยถ้าหนึ่งร้อยหนึ่ง ulti แบบสามร้อย กี่ปีตายนึกออกไหมมันตีเบาตัวมาจ้าเบามากๆนะครับเพราะงั้นการที่มาจ้าเนี่ยใช้ท่าสองไม่โดนเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ามาจ้าเดินมาเอ้ยใช้ท่าสองว่าวอย่างเงี้ยอ่ะคุณเข้าไปบวกได้เลยอันนี้คือธงเขียวธงแรกนะเวลาคุณเจอมาจ้าท่าสี่มันเนี่ยไอ้เนี้ยถ้าเกิดไม่มีท่าสองเนี่ยมันก็เบาเนี่ยห้าสิบเองตีกี่ปีตายเบานะครับเบานะแต่พอมาจ้ามันแบบได้พลังเวทมามันจะเก่งขึ้นเยอะนะเพราะงั้นเป็นท่าที่สำคัญที่สุดของมาจ้าเลยนะครับถ้าเจอนะครับว่ามาจ้าเชื่อมอยู่หรือกำลังเชื่อมเราอยู่เนี่ยวิ่งหนีไปให้ไกลนะครับแล้วคุณจะไม่ตายกับมาจ้านะครับโอเคอีกสองอย่างคือทุก skill มันเก่งหมดเลยแต่ว่าท่าสองเป็นท่าสำคัญก็จริงแต่ตัวของมาจ้าเนี่ยมันมี mechanic เหมือนตัวของ ulti เอเลนดอร์นะครับสามารถปาท่าหนึ่งไปได้ แรกๆมันอาจจะพุ่งไปไม่เร็วมากแต่พอสักพักมันจะพุ่งไปไกลนะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าหนึ่งที่ทำให้มาจ้าตายยากมากนะครับคุณจะสามารถเจอ คอมโบ แบบว่ามาจ้าออกอโพคาลิปนะกดหนึ่งไปข้างหลังนะเดินมาตีทีนึงนะแล้วก็ warp กลับไปนะโอ้โหยังไงก็รอดนะครับน่ารำคาญมากๆนะครับหรือจะเป็นท่านี้หนึ่งกลับไปนะครับอ่า ulti นะครับแล้วก็ แล้วก็ warp กลับไปอะไรเงี้ยได้หมดคือมันแบบได้หลายท่ามากแต่ส่วนหนึ่งมาจ้าเนี่ยส่วนใหญ่เวลาคนเล่นเนี่ยเขามักจะ aggressive นะหรือแบบบางทีเขามั่นใจมากไปนะเวลาเขาแบบเชื่อเราโดนน่ะบางทีเนี่ย แล้วเขาจะปาท่าหนึ่งไปข้างหน้านะเพื่อไล่เราอะไรเงี้ยเขาจะทำท่านี้ซึ่งท่านี้มีจุดอ่อนอยู่อย่างนึงก็คือถ้าเกิดมาจ้าปา skill ไปข้างหน้าเนี่ยเท่ากับว่าเขาไม่มี skill ไว้หนีแล้วเขามีแต่ไปข้างหน้าเท่านั้นเพราะงั้นถ้าเกิดเราสามารถอย่างที่ดอยบอกตัดเชือกเขาทิ้งได้นะครับบางคนก็อาจจะเชื่อม creep มาสมมติดอยเชื่อม creep มาอย่างเงี้ยแล้วดอยอยากจะ poke อ่ะเงี้ยดอยปาไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เท่ากับว่าตอนนี้ดอยไม่มี skill หนีแล้วดอยแค่กดไปข้างหน้าอย่างเดียวกับกด ulti ออกเพราะงั้นเป็นจังหวะเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะถ้าเกิดมาจ้าใช้ skill หนึ่งแล้ว position ท่าหนึ่งไม่ค่อยดีพลังเวทเขาไม่ค่อยเยอะเลือดเราพร้อมอะไรเงี้ยบางทีสามารถเปิดจังหวะนี้ได้เลยนะครับวิธีการฆ่ามาจ้าเนี่ยวิธีง่ายๆเลยนะเหมือนฆ่าพวกแบบเซฟิล่าเลยฆ่ามันตอนที่ต้องปลด ulti มันก่อนรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณปลด ulti มันรอบหนึ่งง่ายรอบที่สองคุณก็จะฆ่ามันไม่ยากคือ ulti ของมาจ้าเนี่ยแม่งโกงมากเลยมันวิ่งเร็วนะครับคือสมมติถ้า stack เต็มเนี่ยสมมติวิ่งเงี้ยว่ามันตายยาก ulti มันวิ่งเร็วมากกด ulti จากตรงนี้วิ่งมาถึงตรงนี้ได้อมตะด้วยนะรีเลือดให้ด้วยบางทีถือเป็น skill ที่น่ารำคาญมากสำหรับ ulti มาจ้านะ cooldown ไวมากนะถ้าเกิดออก cooldown เต็มเนี่ยสิบกว่าวิเองนะครับก็เสร็จแล้ว cooldown ulti มาจ้ามันแบบไวมากนะครับเดี๋ยวก่อนให้ดูเนี่ยสิบสองวิ นึกออกปะ cooldown มันไวมากนะสิบวิเสร็จแล้วเพราะงั้นถ้าจะฆ่ามันให้ได้เนี่ยคุณต้องปลด ulti รอบแรกมันให้ได้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งบวกกับอีกข้อหนึ่งถ้าจุดเด่นของ ulti ของมาจ้าเนี่ยบางคนไม่รู้ว่ามัน burst ได้นะครับเวลาดอยเล่นเนี่ยดอยเล่นอย่างนี้เลยนะครับ เชื่อมเชื่อมมานะตีตีตีพอจังหวะอีกฝั่งใกล้ตายนะผมทำไงผมตีแล้วผม ulti ออกมาเป็นพันเลยเมื่อกี้เห็นปะมัน burst แรงมากนะครับ ulti มาจ้าเวลาเราพลังเวทเชื่อมมาเต็มๆเนี่ยแล้วก็กด ulti พร้อมกับตีธรรมดาเนี่ยมันระเบิดตู้มเลยนะแล้วก็มีระเบิดอีกตู้มหนึ่งตอนเราเดินไล่อีกนะเพราะงั้นบางคนก็ต้องระวังนิดนึงมาจ้ามันไม่ได้เบานะครับถึงแม้ว่าจะออกของไม่ค่อยมีพลังเวทเยอะนะครับแต่ว่าแค่พวกอโพหรือว่าดาบแซดเนี่ยก็พอจะฆ่าคุณได้แล้วนะครับแล้วก็ลืมพูดไปนะครับมาจ้าเนี่ยช่วงต้นเกมมันจะยังอ่อนอยู่นะครับจนกว่ามันจะเริ่มได้ไอเทมคอยเทมอย่างดาบแซดนะครับดาบแซดเนี่ยจะให้มันตีแรงขึ้นโคตรๆเลยนะเพราะปกติเนี่ยพลังเวทของมันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีออกของเวทเท่าไหร่เวทมันจะไม่เยอะครับแต่ว่าพอมันได้ของพลังเวทมาเยอะๆเนี่ยแล้วมันมีดาบแซดเนี่ยตัวคูณมันเยอะขึ้นมามันก็จะเก่งขึ้นมากอะไรเงี้ยเวทต้องเจ็ดร้อยกว่าไม่ออกไอเทมเลยนึกออกไหมเพราะงั้นดาบแซดมันก็จะมีผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะทำให้ตัวมันเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะเพราะงั้นก็ต้องระวังนะครับในช่วงที่มันเริ่มมีดาบแซดแล้วมันจะตี ดี พี เอส สูงมากๆนะแบบเป็น fighter ด้วยการยืนตีเนี่ยเจอดาบแซดเข้าไปฟอร์เรนยังหงายนะครับเพราะงั้นนะครับดอยสรุปให้ฟังสั้นๆนะสับ trick ในการสู้กับมาจ้านะครับข้อหนึ่งนะครับอย่าโดนท่าสองนะครับถ้าโดนต้องดิ้นให้ไวนะครับอย่าให้มันเชื่อมนานถ้าครบแปด stack แล้วไม่ต้องสู้กับมันนะครับยากมีไม่กี่ตัวในเกมที่สามารถสู้กับมันตอนที่มัน stack เชื่อมเต็มได้นะครับกับเราข้อที่สองครับหาจังหวะที่มันปาท่าหนึ่งไม่ค่อยดีนะเพราะท่าหนึ่งมันเนี่ยถ้าสมมติว่ามันปาสวยๆไปข้างหลังเงี้ยโอกาสที่เราฆ่ามันได้ก็ต่ำครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้แบบวิ่ง มีคนมาดักเหมือนมูลาดอะไรเงี้ยก็ไม่ตายหรือถ้าเขาแบบมีคนมาดักก็จริงแต่สมมติดอยเชื่อมอย่างเงี้ยดอยปาทิ้งไว้เงี้ยมีคนมาดักเงา ดอยก่อนตีออกวิ่งไปนู่นแล้วคือมันต้องดักหลายต่อมากๆนะครับถึงจะตายเพราะงั้นดอยเลยมองว่าวิธีการจะดักหลายต่อมันดูเปลืองไปหน่อยแต่ถ้าเราหาการจังหวะที่เขาแบบเออเลือกปลาท่าหนึ่งผิดที่อย่างเงี้ยแล้วสมมติอ่ะดอยบังคับว่าดอยหนีไม่ได้อย่างเงี้ยดอยก็ต้องกด ulti ออกมันจะดักใช้เวลาน้อยกว่านะครับเพราะงั้นดอยก็เลยมองว่าพยายามเลือกมุมที่เขาใช้ท่าหนึ่งพลาดก็จะมีโอกาสฆ่าเขาได้มากขึ้นข้อที่สามนะก็คือพยายามบีบให้เขาใช้ ulti ให้ได้นะครับแบบอย่างเช่นใช้ skill คอมโบแรงๆบางชุดนะที่ไม่ได้ลงทุนมากไปอย่างเช่นเล่นเยน่าอย่างเงี้ยเราก็ combo ปึ้งให้มันเขาเกือบตายแล้วเขารีบเปิด ulti หนีนะพอพอเขาเปิด ulti หนีเนี่ยถ้าเกิดเรามี skill มากพอเนี่ยไล่ตามไปฆ่าได้ตัวมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับยิ่งถ้าเขาไม่ได้เชื่อม damage ไว้เนี่ย damage ไม่มีนะครับเพราะงั้นก็สามารถปิดบัญชีได้ง่ายๆเลยสับมาจ้านะพยายามเล็งไว้นะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสไม่บ่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถ burst เข้าในชุดเล็กๆแล้วทำให้เขาบีบใช้ ulti ได้ไวเนี่ยบอกเลยว่าตายชัวร์นะป่า gank รอบสองก็ได้นะอย่างเช่นยืนเล่นเงี้ยเราแบบเล่น offlane ด้วยกันเงี้ย burst ทำให้เขาเสีย ulti ไปรอบนึงเรียกป่ามา gank เขาก็ตายคาป้อมเลยนะครับตายฆ่าง่ายมากสับมาจ้านะครับตัวมันต้องตีธรรมดาเพราะงั้นถ้าเกิดเขาเลือกจะตีเขาก็มีโอกาสตายสูงประมาณนี้ก็สำหรับไอเทมแก้ทางนะครับบางคนถามว่าตัดเลือดมันจะช่วยในการฆ่ามาจ้าไหมนะครับอันนี้ตอบในมุมที่ดอยเล่นมาจ้ามาตลอดแล้วโดนตัดเลือดถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยในกรณีที่มาจ้าตัวนั้นมันห้าวครับแล้วเข้าไป trade รัวๆแบบพยายามจะรีเลือดเยอะๆกดหัวร้อนอะไรเงี้ยตัดเลือดจะช่วยนะครับแต่ถามดอยจริงๆเนี่ยตัดเลือดจำเป็นไหมจำเป็นแต่ไม่มากครับเพราะว่าจริงๆหลักๆคือตัวมาจ้าไม่ได้หนามากนะถ้าเกิดเล่นสายปกติที่เขาเล่นกันไม่ได้หนาเกินไปถ้าที่จะ burst พอให้ตายนะครับ jungle หลายๆตัวนะครับไม่ต้องออกตัดเลือดก็ฆ่าได้นะครับถ้าเกิดเขาเสีย ulti ไปแล้วมาจ้าไม่ได้ตายยากขนาดนั้นหลักๆคือมาจ้าเนี่ยมันไม่ตายเพราะมี ulti อยู่นะดอยก็เลยมองว่าตัดเลือดเนี่ยมันเป็นประมาณแบบถ้ามีก็ช่วยให้มาจ้าตายง่ายขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้แบบเออออกมาปุ๊บมาจ้าอ่อนเลยก็ไม่ขนาดนั้นมันแค่ทำให้มาจ้ารีเลือดยากขึ้นใน fight เฉยๆดอยเลยมองว่ามาจ้าไม่ได้แพ้ตัดเลือดมากแต่สิ่งที่ดอยมองว่ามาจ้าไม่ชอบนะก็คือของกันเวทมาจ้าเนี่ยเป็นตัวที่มันต้องแบบใช้ดาบแซดใช้อโพอะไรพวกนี้มันใช้พลังเวทเยอะซึ่งส่วนใหญ่มาจ้าจะไม่ค่อยรีบใช้บิวแบบพวกเจาะเวทไวๆนะครับเพราะงั้นของเจาะเวทเขาจะมาช้าส่วนใหญ่ที่ดอยเล่นก็จะมาช้าเหมือนกันแบบมาชิ้นสี่ชิ้นห้าอะไรเงี้ยไม่ได้มาไวเพราะงั้นการที่เราได้ของกันเวทมาก่อนอย่างเช่นขึ้นทอยไวขึ้นไกอาไวอย่างเช่น carry แบบมีทอยหรือมีไกอาเนี่ยบอกเลยมาจ้าตีเมื่อยมากมันตีแรงก็จริงนะแต่เวลาเจอตัวที่มีของแท้งอ่ะมันยังไม่ได้ออกของเจาะเวทเยอะไงมันก็เลยฆ่าค่อนข้างนานจากปกติต้องตีสามวิสี่วิกลายเป็นต้องตีหกวิเจ็ดวินานเกินไปนะทำให้มาจ้าเนี่ยมันอยู่ใน fight ที่ยากมากขึ้นนะใช้เวลาในการฆ่านานขึ้นเนาะถ้าใครแบบเจอมาจ้าเนี่ยการออกของกันช่วงแรกๆเนี่ยก็ช่วยทำให้มาจ้าเนี่ยเล่นลำบากขึ้นได้นะครับประมาณนี้นะครับมาพูดถึงต่อนะว่าตัวไหนคือตัวแพ้ทางตัวไหนคือตัวชนะทางกันบ้างนะสำหรับมาจ้านะครับโดยพูดแบบรวมๆไปก่อนนะมาจ้าเนี่ยชอบตัวที่โดนเชื่อมง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เข้ามาแบบตรงๆนะครับอ่าอย่างเช่นฟลอเรนติโน นะครับหยานอะไรก็ตามที่ช้าๆดิ้นไม่ค่อยหลุดอะไรเงี้ยมาจ้าชอบมากนะครับแบบช้าๆเนี่ยชอบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบวันเดอร์คิวกอดโอเมนโอเออร์เล่าได้หมดนะครับมาจ้าชอบนะเดินมาช้าๆเนี่ยขอลิงก์หน่อยนะครับลิงก์ปุ๊บตีปั๊บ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 ไปเกิดหมดนะครับและอย่างตัวพวกนี้ส่วนใหญ่ฆ่าพวกตัว blink ไวๆไม่ได้ด้วยนะครับเพราะงั้นมาจ้าจะชอบมากตัวที่มาจ้าไม่ค่อยชอบนะก็จะเป็นตัวที่พริ้วๆนะครับ burst ไวๆนะครับแล้วก็สามารถสลัดโซ่ของมาจ้าได้เนี่ยมาจ้าจะไม่ชอบนะครับเรายกตัวอย่างหลักๆเลยก็คือเยน่าครับเยน่าเนี่ยเป็นตัวที่มี base damage ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับสามารถแบบโจมตีชุดเดียวแล้วก็มาจ้าต้องกด ulti ได้เลยไม่งั้น ตายนะครับเพราะงั้นดอยก็เลยมองว่าตัวของเยน่าเนี่ยเป็น offlane ที่ดอยแนะนำมากๆในการมาแก้ทางมาจ้านะดอยมองว่าใช้งานดีที่สุดแล้วแล้วก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าปวดหัวที่สุดเวลาเจอนะสำหรับมูลาดเนี่ยที่ดอยเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านั้นใน rank tier เลยว่าเออมันแพ้มูลาดนะพี่มาจ้าขอเปลี่ยนคำพูดนะครับเพราะว่ามูลาดเนี่ยมันไม่สามารถ poke มาจ้าได้ดีเท่าที่ควรนะครับคือจริงอยู่ว่ามาจ้าไม่ชอบโดน poke แต่มาจ้าไม่กลัวตัวที่ poke เราไม่แรงพอนะครับเพราะมันรีเลือดได้นะครับถ้าแบบเจอมาจ้าเงี้ยเออมูลาดมาบางทีมูลาดโดนมาจ้าตีแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กบางทีเลือดหมดตายก็มีนะครับมาจ้ามันตี auto attack ไง auto attack มาจ้ามันลอยช้ามากหลบยากนะครับคือ auto attack เร็วๆบางทีมันหลบง่ายแบบกดให้ถูกจังหวะมันก็หลบได้แต่ auto attack ช้าๆเนี่ยหลบยากอย่างเช่นพวกตัวที่แบบทุกคนอาจจะบอกว่ามันชนะทางมาจ้าแต่ดอยลองเล่นแล้วมันรอเลี้ยวเงี้ยแพ้ทางมาจ้านะครับคือโดนมาจ้าเชื่อมในวง ulti เงี้ย blink ก็เบาแล้วยังไม่พอใช่ไหมโดนมาจ้า auto attack หลบยากอีกเพราะว่า auto attack ของมาจ้ามันค่อยๆลอยไปโดน blink รอเลี้ยวบางทีมันก็ blink ไม่ทันโดนตีธรรมดามาจ้าไปทีละพันทีละพันก็ตายนะครับเราก็เลยมองว่าพวกตัวแบบว่า all in ส่วนใหญ่ก็แพ้มาจ้าเนาะเพราะงั้นมาจ้าถึงเป็นตัวที่แก้ทางค่อนข้างยากนะดอยจะแนะนำเป็นบางตำแหน่งเหมือนกันนะใน offlane เนี่ยดอยแนะนำเป็นเยน่านะครับตัวเดียวเลยตัวอื่นเนี่ยดอยมองว่ายากอาจจะมีชนะทางบ้างนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่คือไม่ค่อยชอบมาจ้ากันทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ต่อมาครับในตำแหน่งของ jungle ครับดอยจะแนะนำเป็นสองตัวที่ดอยมองเห็นว่าเขาฆ่ามันได้ค่อนข้างบ่อยก็คือคีร่ากับอาอีนะครับสองตัวนี้มี damage ที่มากพอนะครับสามารถจะล้วงสองจังหวะได้คือมันบีบให้มาจ้าใช้ ulti รอบแรกค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับอย่างคีร่าเนี่ยเหยียบทีเดียวก็มาจ้าก็ต้องรีบกด ulti แล้วถ้าไม่กด ulti ตอนนั้นเสียเลือดเยอะเกินไปก็อาจจะกด ulti ไม่ทันในรอบที่สองอย่างอ้อยเนี่ยแค่โหนชนแล้วก็เกาไม่กี่ทีเนี่ยก็สามารถบีบให้มาจ้ากด ulti ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามถ้าโดนลิงก์ก็อาจจะปวดหัวได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่เข้าออกค่อนข้างไวทั้งคู่เพราะงั้นเลยมีโอกาสที่จะเข้าไป burst แล้วก็บีบให้เขาใช้ ulti แล้วก็ไล่ฆ่าอีกจังหวะได้นะครับอ่าสำหรับสองตัวนี้ตัวอื่นดอยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มีบางตัวแพ้ทางเป็นหลักๆด้วยก็มีแต่ว่าสองตัวนี้คือตัวที่ดอยมองว่าเข้า meta แล้วก็แก้ทางมันง่ายสุดเนาะในตำแหน่งของ mage นะครับดอยจะแนะนำเป็นตัวอย่างริเลน่านะครับริเลน่าเนี่ยเหมาะมากๆนะเพราะว่าตัวริเลน่าเนี่ยมันมีกระโดดด้วยการแปลงร่างเป็นหมาป่าเนาะเพราะงั้นต่อให้โดนเชื่อมหรือโดนอะไรเนี่ยริเลน่าก็จะไม่กลัวนะบวกกับริเลน่าเป็นตัวที่ poke ได้ค่อนข้างแรงนะครับเพราะงั้น poke ทีเดียวเนี่ยถ้าเกิดมาจ้ามันไม่ยอมแบบไปหาที่รีเลือดใหม่นะครับอาจจะไม่สามารถเข้า fight ได้เลยนะเพราะงั้นริเลน่าก็จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยแพ้มาจ้านะไม่โดนมาจ้าล้วงแล้ว สามารถ poke มาจ้าเพื่อทำให้มาจ้าเนี่ยหามุมเล่นได้ยากมากขึ้นนะครับโดยมองว่าเลน่าเนี่ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับประมาณนี้ต่อมาครับในตำแหน่งของ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
carry ครับดอยจะแนะนำเป็นตัวที่สามารถ kite fighter เก่งๆ เพราะเนื่องจากมาจ้าเนี่ย damage มัน แรงก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเจอตัวพลิ้วๆมันจะเชื่อมยากแล้วมันก็จะปั๊ม stack ยากเพราะสมมติถ้าเราเขาพลิ้วๆเงี้ยเรากดเชื่อมไประยะไกลเขา dash ออกเชื่อมหายถูกไหมเพราะงั้นตัวที่ดอยแนะนำก็จะเป็นตัวอย่างไฮยาเตะครับไฮยาเตะเป็น carry ที่มาจ้าไม่ค่อยชอบครับนอกจากระยะการปา Shuriken Toss มันเนี่ยไกลกว่าถ้าเชื่อมแล้วเนี่ยมันยังใช้มาจ้าง่ายบวกกับไฮยาเตะเนี่ยมันชอบออกของกึ่งแท้งทำให้มาจ้าเนี่ยใช้เวลาตีไฮยาเตะค่อนข้างนานนะครับเพราะงั้นไฮยาเตะก็เลยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ใช้แก้ทางมาจ้าได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของโรมมิ่งครับเท่าที่ดอยเล่นมานะเอาจากประสบการณ์ดอยแล้วกันนะสับโรมมิ่งที่ดอยมองว่าดอยไม่ค่อยชอบเวลาเล่นมาจ้าแล้วเจอก็คือโดเรียนะครับคือตัวของมาจ้าเนี่ยมันค่อนข้างชนะทางโรมมิ่งหลายๆตัวนะเพราะว่าโรมมิ่งเนี่ยมันจะชอบยืนมาแทงถูกปะแล้วมาจ้ามันก็จะเชื่อมโรมมิ่งแล้วก็ขโมยพลังโจมตีหรือพลังเวทของโรมมิ่งมาแล้วก็ตี carry ตายหมดอะไรอย่างนี้เพราะงั้นส่วนใหญ่โรมมิ่งใน meta เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแพ้ทางมาจ้าซะส่วนใหญ่ต่อให้เป็นแก๊กอะไรก็ตาม hook มามาจ้ามันกดตีแปลงร่างหนีได้ตลอดเพราะงั้นมันก็ไม่ได้ชนะทางมากแต่ตัวหนึ่งที่ดอยมองว่ามาจ้าไม่ชอบเลยก็คือโดเรียนะครับแต่ตัวของโดเรียเนี่ยมีความสามารถในการ heal ครับและ heal แม่งน่ารำคาญมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะ heal ไม่ได้แรงเท่าตัวอย่างเฮเลนหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวของโดเรียเนี่ยก็ heal ได้ค่อนข้างแรงมากๆบวกกับ skill หนึ่งมันก็เป็น mini ซี ซี ด้วยเป็นตัวที่ฆ่ายากแล้วก็ทำให้เพื่อนมันตายยากนะครับดอยมองว่าโดเรียก็เป็นโรมมิ่งตัวหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเกิดตอนนั้นเรามี combo เนี่ยสามารถหยิบมาช่วยแก้ตัวของมาจ้าได้นะดอยว่าโดเรียก็ช่วย heal ทำให้มาจ้าเนี่ยลำบากได้เหมือนกันนะครับครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับหลักสูตรการแก้ทางมาจ้าในวันนี้นะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถนำ trick ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานในการแก้ทางมาจ้ากันได้นะครับเอาตรงๆว่าดอยเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยโดนมาจ้ากระทืบบ่อยนะครับแล้วดอยก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นมาจ้าแล้วก็รังแกคนอื่นได้ค่อนข้างบ่อยเนาะเพราะบางคนก็ดูเหมือนจะไม่รู้ว่าเออเวลาโดนเชื่อมแล้วไม่บางครั้งเขาก็หันมาสู้กับเราแล้วก็ตีไม่เข้าอะไรอย่างนี้หรือบางคนก็ไม่รู้ว่าจะฆ่ามาจ้ายังไงก็ปล่อยมาจ้ามันแบบไล่ตีขี้ป่าไปเรื่อยๆนะจนมาจ้ามันรวยนะจริงๆเนี่ยมาจ้าเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงในเรื่องของการฟาร์มด้วยถ้ามันฟาร์มเยอะๆปล่อยมันฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะรวยเว่อร์ๆแล้วบางทีเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้นะครับคือมันรวยแบบเงินนำ สองพัน สามพัน ในช่วงต้นเกมอย่างเงี้ยสามตัวรุมก็ยังลำบากเลยนะฮะอะไรอย่างงี้เราก็ได้มองว่ามาจ้าเนี่ยมันควรจะต้องแก้ทางมาตั้งแต่เนิ่นๆนะถ้าไปแก้ทางตอนมันเกิดแล้วเนี่ยอาจจะลำบากได้นะครับประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน